เข้ามาใหม่แล้วค่ะนะคะ กับเจ้า Civic FC น่าใช้นะคะ มี 2 คันนี้เลยนะคะ ทั้งตัวยังไม่ change แล้วก็ตัว change แล้วนะคะ คันแรกนะคะ Civic FC นะคะ ปี 2018 นะคะ เครื่องยนต์ 1.8e นะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดง 894,000 บาทนะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ วันนี้นะคะ น้องเก๋ขายให้พี่เพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดง 300,000 เลยนะคะ แล้วก็อีกคันนึงนะคะ เป็นเจ้า Civic FC Minor Change แล้วปี 2020 นะคะ 1.8e นะคะ ออกห้างป้ายแดงราคาเท่ากันนะคะ 894,000 บาทนะคะ วันนี้คันนี้น้องเก๋ขายให้พี่เพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดยอดได้เต็มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันนะคะ คันที่ยังไม่ได้ minor change ก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2018 นะคะ จะมีข้อแตกต่างกันนะคะ ระหว่าง change กับไม่ change ก็คือ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าด้านนี้นะคะ จะยังแบบว่ายังดูไม่ดุดันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าคันนี้เห็นไหมเขามีแบบว่าโครเมียมมาแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูดุด้านหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะดุดันเท่ๆนะคะ งบกำลังแบบว่าอยากจะได้แบบผ่อนประมาณ10,000นะคะ แนะนำเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ เก๋แนะนำเป็นเจ้าสีเทาคันนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพเดิมนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ สวยเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่มาออปชั่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าแตกต่างกันตรงด้านไหนบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ดูเลยนะล้อนะคะแม็กจะแตกต่างกันตัว change กับตัวไม่ change นะคะ ถ้าตัว change เนี่ยจะได้แม็กนะคะ เป็นแม็กใหม่นะคะแม็กของ EL นะคะ ตัดเทาแบบนี้เลยสวยงามนะคะ เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ด้านกระจกมองข้างนะคะ คันปี 18 จะไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แต่ว่าคันปี 2020 เนี่ยเขามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มาที่ระบบนะคะ เปิดประตูนะคะ ก็เป็น Smart Keyless เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วก็ด้านท้ายนะคะของตัวรถนะคะ สวยงามนะคะ มองจากดาวอังคารนะคะ ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นเจ้า Civic FC นะคะวัยรุ่นใช้แน่นอนนะคะ รถแบบนี้ มาดูด้านท้ายนะคะ ของเจ้า Civic FC สีดำคันนี้นะคะก็จะมีข้อแตกต่างนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ มีโครเมียมเส้นคาดแบบนี้นะคะ ดูดุดันนะ ทั้งสองคันนี้นะคะ น้องเก๋บอกเลยนะคะ ถ้าเป็นน้องเก๋นะ น้องเก๋มีแบบว่ามีเงินนะคะ น้องเก๋จะซื้อสีดำเพราะว่าชอบนะ เพราะว่าสีเดียวกับสีผิวเก๋เลยหยอกหยอกค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ เจ้า Civic FC นะคะ พี่เข้ามาหาเก๋ได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ สามารถทดลองขับทดลองขี่ได้นะ ไม่เสียเงินแน่นอนนะคะ จะได้มาดูรถนะคะ เพราะว่ารถของหนูเนี่ยรับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ พี่ๆโทรมาหาน้องเก๋เลยที่เบอร์ 0628756831 นะคะ รีบๆโทรมานะคะ เพราะว่ารถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ